สวัสดีค่ะ พวกเรา Cosmos ค่ะ
ไหนๆเพิ่งเปิดตัวเนอะอยากให้แนะนำตัวทีละคนกันก่อนดีกว่าจะได้ทุกคนได้จำได้
เริ่มจาก
โอเค สวัสดีค่ะ บัว Cosmos ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวา Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพม Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่น Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ ส้ม Cosmos ค่ะ
ลูกแก้ว Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดา Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซีนโฮ Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ เดวี่ Cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่น Cosmos ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราได้แบบว่าเห็น MV ของเราเริ่มเดบิวต์ครั้งแรกแล้ว
ก็ต้องบอกเลยว่าพวกหนูตื้นตันใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่ MV จะออกมาวันนี้ ก็คือได้รู้พร้อมกับทุกคนเลยว่า โอ้ MV จะออกมาเป็นยังไง
ใช่
ได้ดูพร้อมทุกคนเลย
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าพวกเรา Cosmos ก็คือตั้งใจแบบทำเพลงนี้กับทาง Star Hunter มากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนแบบได้รับความสุขสนุกสนานกับเพลงของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และอย่างพวกเราเนี่ยก็คือ Survivor มาเนอะก็คือชนะแบบว่าผู้เข้าแข่งขันเยอะมากเป็นยังไงบ้างเอ่ยในที่สุดเราได้มา
ก็ดีใจมากๆนะคะ มันเป็นความฝันของพวกเรา แล้วก็ความฝันของเพื่อนๆที่เราแข่งมาด้วยกันด้วย วันนี้เราเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของเพื่อนๆที่แข่งมาด้วยกันเนาะ เป็น 12 คนที่มายืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราเต็มที่ทำตามความฝันของพวกเรา เราได้มายืนตรงนี้แล้ว เราก็จะไม่ทิ้งความฝันความพยายามของเราแน่นอน
เห็นบอกว่า 12 คนแล้วมีแบบว่า character แตกต่างกันมากเลยอ่ะแบบขอสั้นๆคนละนิดสิว่าใครเป็นยังไงบ้าง
เรียงมาเลย
หนูก็สดใสค่ะ
เป็น vocal ค่ะ
เป็น main vocal ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
หนูก็จะเป็นแบบว่าสดใสแต่เป็นยิ่งฝ่าค่ะ
สน
จะยังไงต้องไปดูกันนะคะ
สดใสแบบตะโกนของหนูก็จะเป็น
เป็นน้อง
น้องเล็กใช่ไหมน่ารักอย่างนี้ค่ะ
ค่ะของปิ่นก็จะเป็น leader ของวงนะคะ ก็จะเข้มแข็งหนักแน่นค่ะ แล้วก็ทำเต็มที่เพื่อทุกคนแล้วก็แฟนๆค่ะ
ของส้มนะคะก็จะเป็นผู้หญิงแบบดูนิ่งๆเงียบๆค่ะแต่ว่าก็จะดูมีอะไรอะ
จะมีอะไร
เขามีอะไรนะเขามีอะไร
ต้องรอดูกัน
ลูกแก้วนะคะเป็น vocal ค่ะก็จะมีทั้งหวานเปรี้ยวเฉียวเท่มีทุกอย่าง
ครบครบ
เจนนี่นะคะก็เป็น vocal ค่ะก็จะเป็นคนร่าเริงสดใสนี่เป็นคนแบบหวานส้มเปรี้ยวค่ะได้ทุกคนได้กันทุกรส
ของหนูอาจจะภายนอกดูแบบว่านิ่งๆเงียบๆแต่ว่าถ้ารู้จักก็อาจจะเหมือนหมาโกเด้นนิดนึง
ค่ะพี่สาวเซ็กซี่ขยี้หัวใจค่ะ
สุด
เดี๋ยวพี่เลย
เดวี่นะคะก็เป็นแรปแล้วก็ dance ของวงค่ะ ก็เป็นคนที่ เปรี้ยวแซ่แซ่บซ่าแซ่บซ่าแบบว่าถ้ารู้จักจริงๆแล้วก็มีหลายมุมมากไม่ว่าจะเท่ก็เป็นให้ได้ เป็นให้ได้ทุกอย่างค่ะ
ของนุ่นนะคะก็จะเป็นแมนแรปนะคะ แล้วก็ character ที่เพื่อนๆบอกในวงก็จะมีความเท่แล้วก็
Girl crush ตลก
ตลกตลกไม่ตลกค่ะน่ารัก
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเพื่อนเราที่วันนี้ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็คืออะตอม
ค่ะพี่ตอมก็จะเป็น vocal ด้วยเนาะแล้วก็
วิตามิน
ใช่
แต่ความสดใส
ได้ข่าวว่าคือเพลงของเรานี่คือเป็นรุ่นพี่ในค่ายแต่งให้อะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นพี่คอปเตอร์นะคะ เป็นคนแต่งให้เพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเข้ากับพวกเรามากเลยเนาะทั้งมีทั้งแบบว่าร้อง high note
แรป
มีแรปด้วยก็
เบรกแดนซ์ด้วย
ใช่
ก็ครบรสมากเลยค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
อ่ะใช่
นี่ไง
แรปค่ะ
I'm so hot so hot หน่อย
โอเค
5 6 7 8
I'm so hot so high so pop so rock so you are mine คนอื่นเขาก็เป็นได้แค่พี่ชายแต่เธอมันตัวตึงตัวอันตราย
If you love me can you let me be your that you be my boo Your texture is near me and fear come get it
เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศถ่าย MV นิดนึงเพราะ MV ออกมาแบบว่าสดใสน่ารักกันมาก
บรรยากาศการถ่ายทำนะคะ ก็เต็มไปด้วยความสดใสแหละพวกเรา 12 คนอยู่ด้วยกันนะคะ ก็สดใสร่าเริงเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็มันมีความตื่นเต้นแล้วก็นิดนึงเพราะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ทำงานด้วยกัน
Fresh มากเลย
ใช่ fresh มากก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจใช่ค่ะมีแบบเสียงให้แบบอู้อู้อู้ตลอดเวลาเลย
ฟิวกัน
เจ้าจ้านิดนึงค่ะ
ต้องถามก่อนเลยว่าเดี๋ยว MV เราออกให้แฟนๆได้ดูแล้วเนี่ยเราคาดหวังอะไรกันบ้างเอ่ย
อืม
คาดหวังเหรอก็เอาจริงๆก็คาดหวังค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ทำซิงเกิลนี้เป็นแบบว่าเต็มที่มากๆ ก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับพวกเราดาวดวงน้อย Cosmos ทั้ง 12 คนนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วหวังว่าในอนาคตพวกเราจะได้เจอกันบ่อยๆ ทั้งคอนเสิร์ตหรือว่าจะเป็นซิงเกิลต่อไปนั่นเองค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องฝากทุกคนช่วยเอ็นดูแล้วก็ฟังพวกเราเยอะๆนะคะ เราจะได้มาเจอกันอีกแน่นอน
เย้
วันแรกแล้วเป็นยังไงบ้างเตรียมตัว
ก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยแล้วกันนะคะ เราก็ทำเต็มที่ในการถ่ายทำของพวกเราแล้ว แล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ชมแล้วกันว่าฝากเข้ามารับชมความน่ารักของพวกเรามาทำความรู้จักพวกเราทั้ง 12 คนด้วย
ยังไงก็พวกเราจะพัฒนาต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
พวกเราด้วยนะคะ
เห็นบอกว่านอกจากแบบเราได้แบบว่า DEBUT เป็นศิลปินแล้วเนี้ยยังมีบางคนได้เล่นซีรีส์ด้วย
จริ ซีรีส์ใช่ไหมคะเรื่องซีรีส์จะเป็นเรื่องพี่วาคันและหนูได้ไหมค่ะเราทั้ง 12 คนจะเล่นด้วยกันทั้งหมด
ใช่
ซึ่งจะมีตัวหลักเป็นลูกแก้วค่ะพี่อันดาที่เป็นนักแสดงนำค่ะแล้วก็จะมีแพรวา
กับพี่นุ่นค่ะ
มี4คนแต่ว่าจะได้เห็นพวกเราทั้ง2คนแน่นอนค่ะแล้วก็จะมีบางคนที่แบ่งไปเล่นเรื่องอื่นด้วยมีเดือนหลงเดือนจะมีฟินบัวแล้วก็พึ่งจืดจะมีแพรวาเจนนี่แพมค่ะแล้วก็จะมีเฟื่องนครที่มีเจนนี่ไปด้วย
ใช่แล้ว
ทุกคนจะ กระจายไปแต่ว่าจะอยู่ด้วยกันทั้งสองคนในเรื่องพี่วักคันและหนูได้ไหม
เรียกได้ว่าในปีนี้จะได้เห็นหน้าพวกเราทุกคน
ใช่ทั้งปี
แบบหลายบุคลิกหลาย character
ใช่ฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ กับซีรีส์ของพวกเราที่กำลังจะมาถึง
ฝากให้แฟนๆแบบรอติดตามผลงานของเรากันดีกว่าค่ะ
ก็ฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราดาวทั้ง 12 ดวง Cosmos ด้วยนะคะยังไงก็เข้ามาทำความรู้จักพวกเราด้วยกันเยอะๆ แล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ จะทำเต็มที่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ MV ของพวกเรานะคะ ก็จะปล่อยแล้ววันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ Line Up ของทาง Star Hunter Entertainment ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก
ซิงเกิล
แล้วก็ฝาก challenge ด้วย
ใช่จะลง challenge ทาง TikTok นะคะ
ฝากทุกคน
ฝากทุกคนไปเล่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากไปเล่นกันใน TikTok
ช่องทางไหนคะทุกคน
ก็ใน TikTok Cosmos Star Hunter นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรามีในสตรีมมิ่งด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify เนาะค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะพี่ๆทุกคน
งั้นเดี๋ยวขอมักเน่เลยค่ะมักเน่ลอง challenge ให้ดูหน่อย
แล้วพวกเราจะช่วยกันร้องดีไหม
ได้
ประจูเกนหลักเลย
โอเค
เวอร์ชัน TikTok
6 7 8 You get lucky baby boy ไอ้เต้าความรัก อยากจะเข้าไปยุ่มเจ้าคนหน้าฟัด อย่าเก๊กไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy
เป็นยังไงพอได้ไหมคะพอได้ไหม
เดี๋ยวพวกพี่เขาไปเต้นกันหมดเลย
รอดูนะคะรอชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ